สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญไพรีพินาศนะครับกับผมกันต์เชียงใหม่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกหลังแอ่นนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ในสภาพที่สวยเนี่ยจะเป็นผิวไฟนะตรงนี้ก็ถามว่าเหรียญไม่ได้ใช้นะแต่เก็บไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นสนิมเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ เต็มองค์เลยนะอย่างนี้นะครับ ถ้าผิวไฟส้มๆแดงๆเนี่ย จะเล่นหากันหลายๆพันนะครับนะครับ ห้าหกเจ็ดพันนะแต่ความแดงนะครับนะแบบนี้ก็จะไม่ถึงนะครับนะแบบนี้จะอยู่สัก สี่พันบวกลบอะไรประมาณนี้นะครับนะสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าหลังแอ่นก็ที่มาเนี่ยนะหลังจะแอ่นแอ่นนะครับเนี่ยเห็นไหมแอ่นเข้าไปเลยนะครับ นี่ สองสี่เก้าห้านะเป็นบล็อกเสริมนะครับ ไม่ใช่บล็อกนิยมนะตัวตัดเนี่ยดูนะครับฉีกขาดครึ่งนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าดูไม่ทันก็ แคปไว้นะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่ ข้างล่างนะครับเห็นไหมแอ่นเลยไหม อ่าแล้วก็ความคมชัดนะของเซียนนะครับ นี่ เห็นไหม อ่าประมาณนี้นะสองสี่เก้าห้านะครับ เป็นบล็อกเสริมนะครับ แบบนี้ไม่แพงนะครับนะต้องเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วเป็นเนื้อฝาบาทเป็นบล็อกนิยมแบบนั้นแพงนะครับ ใครมีแล้วอยากปล่อยนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะที่ Line id S I G U N C M นะครับ ขอบคุณครับ